สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตที่สำคัญสำคัญของเกม Strike Royale นะครับ เป็นอัปเดตของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยานะครับ ปี หกสาม เนาะจะมีการปรับสมดุลฮีโร่ให้ดีขึ้นนะครับ โดยมีการ nerf แล้วก็ buff เนี่ยทั้งหมด หก ตัวฮีโร่ที่ถูก nerf เนี่ยก็จะมีโซสึเกะ Fiona แล้วก็ Sophie นะครับ โดยที่โซสึเกะเนี่ยก็จะถูกปรับลด damage ลูกธนูที่สะท้อนนะครับจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลูกที่ถูกสะท้อนลูกที่สองเนี่ยก็จะลดลงเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนระยะการใช้ skill เนี่ยจาก สิบ เมตร เหลือ แปด เมตร รวมถึงผลสะท้อนจาก เก้า เมตร เป็น เจ็ด เมตรด้วย ส่วนตัวที่ สอง ที่จะถูก nerf ใน patch นี้นะครับก็คือ Fiona โดยพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยก็จะถูกลดจาก หกร้อยห้าสิบ เหลือ หกร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ skill ultimate เนี่ยก็จะถูกลด damage ตามสัดส่วนเดียวกัน ส่วนเลือดเนี่ยก็จะถูกลดจาก สามพันสามร้อย เหลือ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มาถึงตัวสุดท้ายที่ถูก nerf นะครับ ก็นั่นก็คือ Sophie นั่นเองนะครับ Sophie มี skill level แปด ที่ทำให้วิ่งเร็วแล้วก็ regen เลือดในหญ้านะครับ โดยที่ patch นี้เนี่ยก็จะลดความเร็วจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ regen จาก สามเปอร์เซ็นต์เหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ มาถึงตัวที่ถูก buff กันบ้าง มีตัวอะไรบ้างที่ถูก buff ใน patch นี้นะครับ ตัวที่ถูก buff ใน patch นี้ก็คือ Darwin Apache แล้วก็ Willaim นะครับ โดยที่ Darwin เนี่ยจะมีพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มจาก สี่ร้อย ไปเป็น สี่ร้อยสามสิบ รวมถึง damage ที่มีผลต่อ skill อื่นๆ ก็จะเพิ่มตามไปด้วยนะครับ แล้วก็เลือดเพิ่มขึ้นจาก สามพันหนึ่งร้อย เป็น สามพันสองร้อย นั่นเอง ส่วน Apache เนี่ยพลังโจมตีพื้นฐานจะเพิ่มขึ้นจาก หกร้อย เป็น หกร้อยสามสิบ และก็เหมือนตัวอื่นๆครับ skill ก็จะแรงตามขึ้นไปด้วย ตัวสุดท้ายคือ Willaim พลังโจมตีพื้นฐานจะเพิ่มจาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ และ skill ก็เพิ่มด้วยเหมือนกัน มาถึงอีกส่วนหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นส่วนสำคัญใน patch นี้เลยนะฮะก็คือวัสดุในการอัปเกรดฮีโร่เนี่ยสามารถหาได้จากการต่อสู้ในแต่ละแมตช์แล้วนะครับ แทนที่จะรับได้จากเฉพาะอีเวนต์ในแต่ละวันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาจะมี limit หรือเปล่านะ แต่สำหรับคนที่เล่นเยอะๆเนี่ยน่าจะได้เปรียบมากขึ้น ต่อไปเป็น skin ใหม่นะครับสำหรับ Bella แล้วก็ Apache นะครับ เป็น skin ลักษณะผู้บัญชาการเรืออะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ยังประกาศฮีโร่ใหม่ที่ชื่อว่าโซอี้ที่เราเห็นเป็นรูปโปรไฟล์กันมาสักพักแล้ว แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะฮะ มาถึงส่วนสุดท้ายของอัปเดตนะครับก็คือกิจกรรมต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นกิจกรรมแบบเดิมๆก็คือเราเล่นแล้วก็สะสมสกอร์แล้วก็รับรางวัลนะครับ กิจกรรมที่มาพร้อมกับ skin มาพร้อมกับฮีโร่ก็มากันครบเลย แล้วก็สิ้นเดือนนี้เดือนตุลาก็จะมีการเปลี่ยน season นะครับ Battle Pass ก็จะต้องเริ่มนับใหม่ จะมี skin ของ Black Jack เป็น skin พิเศษนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามีข้อมูลหรือว่าอัปเดตอะไรที่มันน่าสนใจ เราก็จะเอามานำเสนอให้อีกนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับ